นิวเคลียร์-หรรษาสวยขึ้นกว่าเดิมมากเผยลุคใหม่พร้อมเดบิวต์หน้าเด็กหวานละมุนโกยยอดไลค์ไปได้แบบถล่มทลายกันเลยทีเดียวสำหรับการเปิดตัวลุคใหม่สุดปังของซุปตาสาวดีกรีคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างนิวเคลียร์-หรรษาโดยโมเมนต์ชวนตะลึงครั้งนี้เป็นภาพถ่ายที่เจ้าตัวได้นำมาโพสต์แชร์ลงบนอินสตาแกรม @nuclear_hansa พร้อมกับแนบแคปชั่นข้อความที่ระบุว่าจะเดบิวต์ต้องไปทางไหนคะซึ่งไม่เพียงแต่จะทำให้เพื่อนพ้องคนบันเทิงที่ได้เห็นอาทิอุ้มลักขณาเกรดการเกล้าจ๋าจิตตาภาขนมจีนกุลมาศต้องเข้ามาคอมเมนต์อวยความสวยละมุนชวนมองที่เจ้าตัวตั้งใจนำมาเสิร์ฟให้ได้ส่องได้ซูมแบบเต็มสองตาเท่านั้นแต่ทางด้านของแฟนคลับก็ทักชมนิวเคลียร์-หรรษาหลากหลายความเห็นเช่นกันทั้งที่บอกว่าลุคนี้หน้าตาคล้ายกับน้องไทก้าหรือดูสวยและดูเด็กลงไปกว่าเดิมไปจนถึงจมูกใหม่เข้ากับใบหน้าอย่างที่สุดและอีกมากมายเรียกได้ว่าเป็นการเผยลุคใหม่สุดปังที่ได้รับ feedback ดีเวอร์สมกับเป็น status ซุปตาระดับตัวแม่จริงๆขอขอบคุณภาพนิวเคลียร์_หรรษาภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ